เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Ragnarok Gravity กันเลยนะครับผม ซึ่ง Ragnarok นี่เป็นเกมเก่าเลยนะ ซึ่งผมจำได้ตอนนั้นอะสมัยม หนึ่ง ผมเล่น Ragnarok ที่ร้านเกมนะครับ บรรยากาศก็เป็นบรรยากาศเก่าๆวันนี้ผมก็จะมาเล่น อาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ Crusader สายฟรีนะครับ Crusader บอกเลยว่าสายนี้ไม่ต้องมีของอะไรมากมายก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ ก็หลักๆเลย Crusader สายนี้จะเป็นสายใช้สกิลนะครับ สกิลที่ใช้ส่วนมากก็จะเป็น Holy Cross อันนี้ต้องบังคับต้องอัพเลยเป็นสกิลหากินของเขานะครับ สกิลเก็บเวลเลยก็ว่าได้นะครับ Holy Cross เอออาจจะตีไม่โดนบ้างนะครับ ตอนนี้ dex ผมห้าสิบสามนะ อาจจะต้องเพิ่ม dex มากกว่านี้ แล้วก็เมื่อเราอัพ Holy Cross เต็มเสร็จปุ๊บ นี่เลยครับ อัพ อัพ พวกนี้เป็นทางผ่านนะครับ สามสกิลนี้เพื่อเราที่จะได้อัพ heal นะครับ heal นี่ก็คือท่าเพิ่มเลือดของ High Priest นี่เองนะครับนะเดี๋ยวผมจะลอง heal ให้ดูนะครับ บอกเลยว่าการที่เราอัพ int ไว้เยอะๆมีประโยชน์มาก heal แรงนะครับ แล้วก็แถม Grand Cross ยังแรงอีก Grand Cross นี่เราอัพไว้ท้ายสุดเลยนะ ต้องมี heal ก่อนนะ ถึงจะค่อยอัพ Grand Cross เพราะว่า Grand Cross อ่ะมันเป็นท่าที่ใช้เลือดค่อนข้างเยอะ แถมเราต้องโดนมอนลุมตีอีกต่างหากใช่ไหม ถ้าไม่มีท่า heal นี่เราก็ต้องปั๊มปั๊มเลือดกระจายอ่ะ ปั๊มยาว่าง่ายๆเราเป็นสายประหยัดไง เรามาอัพ heal ก่อนดีกว่า โอเค นี่ผมก็อยู่ที่ Clock Tower นะ เนี่ย ใช้หอกไปเรื่อยๆครับ ใช้ Holy Cross จัดการไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้า Grand Cross เนี่ยมันเหมาะกับการที่ใช้เราลากหมาดำหรือว่าหาการ์ดอะไรทำนองแบบนั้นอ่ะ ลากการ์ดหมาดำ ลากหมาดำ ลาก ลากงูดำ ลากงอมมี่ พวกที่มอนไม่เก่งแต่ว่ามีการ์ดระดับราคาแพงสุดยอดนั่นเองนะครับผม เอาล่ะ หลักๆคือสายนี้มีสามสกิลนะครับ Holy Cross Heal แล้วก็ Grand Cross นะครับ สาย three in one นี่เอง เรามาดูเรื่องของไอเทมนะครับ ไอเทมก็ไอเทมธรรมดาเลยนะ ไม่ได้หายากเย็นอะไรเลยนะครับ ก็เป็นชุด Eden ที่ได้จากการทำ quest รับอาวุธฟรีนะครับ หมวกก็หมวกเทมธรรมดา หมวกที่ซื้อในเมืองเมืองนักดาบนั่นเองนะครับ หอกก็ซื้อที่ Prontera นะครับ หอกสองมือ เพื่อที่เราจะได้ Holy Cross แรงขึ้นเป็นสองเท่านะครับ เมื่อถ้าเราใช้หอกสองมือ ส่วนเครื่องประดับ เครื่องประดับ เครื่องประดับนี่หาง่ายมาก ถุงมือแมวนะครับ จะมีพ่อค้ามาขายตามเมืองหลักๆต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นมอล็อก Prontera พายอนนะครับ เขาจะมีของขายค่อนข้างเยอะนะครับ Status ผมลง int ไว้ที่ เจ็ดสิบ นะ เพื่อที่เราจะได้มีเยอะ จะได้ใช้ Holy Cross ที ที ได้เรื่อยๆนะครับ Dex Dex นี้ผมอัพสัก ห้าสิบสาม หรือว่าจะเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้ครับ เพราะว่าหลังๆมันจะมีพวกที่ฟรีสูงๆค่าหลบหลีกสูงๆ เราจะตีไม่โดนนะครับ อ่า วิท วิทนี่แล้วแต่เลยตามความยืดหยุ่นนะครับ แต่ว่าผมว่าสำหรับตัวนี้เลือดสักหมื่นหนึ่งก็ยังดีนะครับ พอทนได้นะ ทนมอนได้ ส่วน Strength Strength ก็เอาแค่พอถือของได้ก็พอนะครับ หรือใครอยากตีแรง อัพไว้เยอะๆก็ไม่ว่ากันครับ ตามความชอบของแต่ละคน โอเค จัดการ จัดการอารามก่อน ได้แล้วหัวกะโหลก สายนี้สบายครับ ไม่ต้องพกยา เสียเลือดก็ heal ครับ heal ฟื้นฟูตัวเอง หรือว่าถ้าเจอเพื่อนก็ support เพื่อนได้นะครับ โอเค แต่ท่านี้ แต่ตัวละครที่เสียอย่างเดียวนะครับ ก็คือมันไม่เท่นี่เอง เวลาขี่ปิโกปิโกนี่มันจะใช้ Holy Cross ได้แบบโคตรเชื่องช้านะ ข้อเสียอย่างเดียวนะครับ ข้อดีก็คือ เป็นตัวเริ่มต้นที่เอาไว้ใช้หาของก็ได้นะครับ ไปไหนได้เกือบทุกที่เลยนะ เพราะมันมีท่า heal ไง ใน map นั้นก็ได้นานๆนะ ถึงแม้ว่ายาจะหมดแล้ว ก็ไม่ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเราฮิวตัวเอง ใช่ไหม อย่าง เอช พี หมดเราก็นั่งฟื้นเอานะครับ ฟื้นจนเต็มปุ๊บเราก็ไปใช้ Holy Cross ฟาร์มต่อนะ เดี๋ยวผมจะลองใช้ Grand Cross ให้ดูนะครับ นี่ครับ Grand Cross ตายไหม อีกทีนึง อีกทีนึง มันต้องสองทีนะ ถึงจะตาย แต่ตัวเราจะน่ะ ถ้าโดนลุมเยอะๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ แนะนำตอนที่ Grand Cross แนะนำให้ใส่โล่นะครับ แล้วก็ใช้ดาบมือเดียว ก็จะช่วยเพิ่มเกราะขึ้นมาหน่อยนึงอ่ะ อย่างนี้เราผมใส่ก่อน ใส่โล่ใช่ไหม ใส่ดาบมือเดียว โอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลาก monster มาก่อน ฮิวตัวเองให้เต็มก่อนนะ หนึ่งพัน ฮิวทีหนึ่งหนึ่งพันหนึ่งนี่ก็เยอะเหมือนกัน หาก่อนหาก่อน มาอาราม เดี๋ยวจะ Grand Cross ให้ดู โอ้ ครึ่งหลอดครับ แกนอีกทีนึง นี่เนี่ยฟันไป ไม่ตาย มาเยอะเกิน ค่า เอช พี หมด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มาใหม่อีกทีนึง Grand Cross ตาย โอเคครับ ตัวนี้ก็แค่เนี้ย ถ้า เอช พี หมด เราก็นั่งเอานะครับ นั่งเอา พอได้ เอช พี ก็ฟื้นเลือดนะ นี่ครับ เป็นไงล่ะ สบายไหมสายนี้ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพูดถึง map Clock Tower Dungeon นะครับ map นี้เมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆ เราจะได้ของอะไรบ้างนะครับ ได้ขยะมากน้อยแค่ไหน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ